ซึ่งไม่ปฏิเสธนะคนเรา
ต่ออยู่แล้วเราไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว
คนสวยไปคนหล่อมาลูก
เออ
คนสวยไปคนหล่อมา
อ๋อเมื่อกี้สวยเหรอ
ใช่เขาว่าเขาสวยไง
เอา
ไม่ก็เขาบอกว่าตัวเองสวยใช่
ก็ใช่ไง
เออ
ไหม ก็สวยจริงคือสวย
เออ
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างวันนี้ได้มาเจอ
มินนิว
แอมที่คู่กันมานานหลายปีแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอกันหรอกแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ได้
ร่วมงานคู่
ทำกิจกรรมแบบว่าเยอะๆเลยครับด้วยกันพี่นิวนิวเป็นคนน่ารักมากนะ เวลาเขาร้องเพลงเนี่ยว่าเพราะแล้วเวลาพูดเนี่ยเขาเหมือนร้องเพลงเลยผมก็นั่งฟังเพลินเลยผมกลายเป็นคนที่พูดจาไม่สุภาพเลยอ่ะแต่ที่เราพูดปกตินะเรากลายเป็นคนพูดไม่สุภาพเลย
เอาเหรอ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเหมือนประมาณว่าโค้ชทำให้เขาหายเกร็งเลย เพราะว่าช่วยละลายพฤติกรรมเขาได้ดีมาก เพราะเราเป็นคนเข้าหาเขาเลย
เราจู่โจมเราจู่โจม
เราเข้าไปสวมกอด
ครับผม
เขาเนี่ยบอกว่าเจอครั้งแรกอาจไม่กล้าแต่ก็คือโพส
อ๋อ ก็ดีดีครับผมก็พยายามละลายพฤติกรรมแหละที่จริงก็เจอถือว่าเจอพี่นุนิวแบบ ตามงานแบบตามงานปาร์ตี้อะไรเงี้ยเราจะไปเจอเขาอะไรเงี้ยที่
สังสรรค์สังสรรค์
งานสังสรรค์อะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
เออ
เขาเป็นอย่างที่เราคิดมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจอเขาคิดว่าเขาเป็นคนแบบไหน
ก็ก่อนที่เราจะเจอเขาคิดว่าเขาเป็นคนแบบไหนเหรอก็คิดว่าเขาเป็นคนแบบนี้แหละที่แบบว่าสุภาพอ่อนน้อมแล้วก็จะแบบว่าขี้เกรงใจคือพี่นุนิวเป็นคนขี้เกรงใจมากเลย
แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าพอมาเจอเราเขาก็รู้สึกว่าเขาก็เหมือนเรา
อ่ะจริงปะ
เออเขาบอกว่า
ใช่
ตอนที่เขาเจอคนที่อยู่กับพี่ที่โตกว่าเขาก็จะเป็นเหมือนโฟร์
อ๋อก็คือเขาเป็นพี่ผมเป็นน้องเขาแล้วใช่ไหม
เออ
ใช่ห่างกัน 3 ปี
อ่า 3 ปีอ๋อ3 ปีเองหน้าเขาเด็กกว่าผมอีก
แต่เขาบอกว่าเราตรง
อะไรนะครับ
จริงไหมคะ
ก็เด็กซนเป็นเด็กฉลาด
คนมองกลาง
อย่ามองบน
ซนกว่าเขาไหมซนกว่าเขาไหม
อะไรนะครับ ผมว่าเขาเนี่ยยังไม่เผยท่าแท้ของเขาออกมาผมรู้ว่าลึกๆเขาเนี่ยเป็นคนซนเหมือนกัน
ระหว่างเรา
เพราะเขาบอกว่าที่เขานิ่งอ่ะเขาไม่กล้าเพราะว่าเขาเห็นโค้ชต้นรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอยู่ในร่างตัวจริงๆ
หรอใช่พี่นุนิวน่ารัก
ใช่ เป็นไงวันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราคือตัวไหน
เขาบอกจะเป็นตัวโลชั่นครับแล้วก็ครีมเลยเป็น moisturizing lotion cream แล้วก็ครีมเลยครับก็จะเป็นตัวที่เสริมสร้างประกันผิวให้แข็งแรงทำให้ผิวชุ่มชื้นตลอดเวลาเลยครับ
ในความเป็นผู้ชายคิดว่ามันมีความสำคัญแค่ไหนกับการดูแล
มันช่วย
สำคัญมากนะแต่ก่อนผมก็ไม่ได้ดูแลเรื่องผิวเลย แล้วก็ผิวแห้งผิวกร้านอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นปัญหาของเราทำให้ความมั่นใจของเราลดลงพอได้ได้ตัวช่วยทำให้ผิวของเรามันชุ่มชื้นแล้วมันดูสุขภาพดีมันก็ทำให้ เรามีความมั่นใจมากขึ้น
เขาบอกว่าอย่างสมมติผู้ชายจะขี้เกียจไม่ค่อยดูแลตัวเองโค้ชดูแลตัวเองแค่ไหน
โหที่จริงไม่ยากเลยมันไม่ได้แบบว่าต้องหลายขั้นตอนเลยทา10 วิก็เสร็จแล้ว ผู้ชายอ่ะถูกป่ะอาบน้ำเสร็จใช่ป่ะเช็ดตัวให้มันหมาดๆแล้วก็ช่วยช่วยช่วยเสร็จแล้ว
เออ คืออันนี้ก็ง่ายสามารถแบบทา
ง่ายเพราะว่าครีมมันแบบว่าเนื้อแบบมันซึมเร็วนั่นซึมเร็ว
เป็น
ไม่เหนียว
ไงแล้วฉลอง
20 ปี
ครับผมก็ครบรอบ 20 ปีก็ที่จริงเขาอยู่มาได้ทุกวันนี้เขาประสบความสำเร็จมาได้ทุกวันนี้ก็คือมันผลิตภัณฑ์ที่ดีของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เป็นตัวช่วยเล็กๆที่ช่วยโปรโมทให้คนรู้จักมากขึ้น ครับผมก็ฝากตัว
ฝาก
CeraVe ของผมจะเป็นตัว moisturizing cream แล้วก็โลชั่นเลยครับก็ฝากทุกคน ไป ตำกันด้วยนะครับ
มาคุณชายยังไงคะ
ครับผมคุณชายใช่ไหมครับ
เห็นบอกว่าเตรียมเลยว่าเพราะว่าครึ่งปีอะไรนะ
เดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าคนละ
สิ้นปีกับต้นปีอาจจะ
ผมพูดเล่น
อ้าว
ผมก็ยังรับงานอยู่
เอาหรอ
เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ได้รับงาน
เอาถ้าอย่างนั้นคิว
ก็วันนั้นอุตส่าห์ล่ำลาแล้วไง
ก็ไปประมาณอาทิตย์เดียวอ่ะก็ต่ำ
โหพูดถึงไป3 เดือนวันนั้นน่ะ
ก็พูด
เดี๋ยวนะเธอถ่ายอันนี้เดียวเหรอ
ถึง ไม่ใช่ถ่ายอาทิตย์เดียวไปอาทิตย์เดียวแล้วก็กลับมารับงานที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไม่ได้ไปนานหรอกพูดเล่นเลยพูดเล่น
ไม่ถ่าย
ตอนนี้มันถึงขั้นไหนแล้วโค้ชมัน
ถ่ายไปไหนละ
เกือบครึ่งทางยัง
2%
ฮะ
อะไรนะ
2%
2%
อะไรคือ2%
เต็ม 2%
เต็มร้อยเต็มร้อยหรือเต็ม10
100
โอ้
อ๋อก็เหลือเยอะเลยใช่ไหมลูก
จริงเหรอ
โอ้แน่นอน98
ก็ เลย98ไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ครับ
เดี๋ยวนะแบบคือเขากำลังตีว่าจะได้ดูนะปีหน้าต้นปีหน้าเนี่ย
ก็คือแต่ละซีนมัน ที่จริงแบบแต่ละซีนมันใช้ความละเอียดค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าคือช่วงแรกก็คือช่วงปรับตัวที่ทุกคนแบบว่ายังไม่ชินกับ อาจจะเป็นคำพูดในแบบในยุคก่อนหรือว่าอาจจะยังไม่ชินกับตัวละครผมว่าถ้ามันไปเรื่อยๆไปมันน่าจะโฟลว์ขึ้นแล้วก็น่าจะถ่ายได้เยอะ
แล้วพอที่กับตัวละครแล้วยังต้องปรับอะไรบ้าง
ผมรู้สึกว่าผมก็ชินนะผมแต่ว่าครั้งล่าสุดที่ไปก็รู้สึกว่าติดๆขัดๆหน่อยเพราะว่าพี่ฝนผู้กำกับเขา สตริกนิดหนึ่งเรื่องกับบทต้องพูดเป๊ะทุกคำเลย
เพราะมันเหมือนเพราะว่าตัวละครมันไม่ค่อยเหมือนโค้ชไง
ใช่
เอาคนเล่นตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย นั่นๆตายแล้วเฮ้ยเกือบแล้ว
2%ที่สามารถหลุดได้ไหม
พี่อย่าสิเดี๋ยวโอ๊ยตายแล้วเนี่ย
เอาทำอะไรจุ้ๆเลยเนี่ย
อะไรนะ
พี่เสียงหัวเขาได้ยินพี่ด้วยพี่ขอโทษ
โอเคครับผมก็ไม่รู้
อ่ะ
ในตัวละครของเรามันยากยังไงลูก
ก็ไม่ยากอะไม่ยากไม่ง่ายไม่รู้เรื่องวันนี้ไม่รู้พรุ่งนี้ไม่รู้ครับ
ไม่เป็นไรพูดเมื่อเดี๋ยวพี่ฝนเขาก็รี
แต่อุปสรรคของเราก็คือบทใช่ไหม
อะไรนะครับ
อุปสรรคของเรามันก็คือแบบบทที่เราต้องพูดให้มันตรง
ใช่ครับแต่ว่าก็ไม่ได้ยากเกินนะครับผมก็พยายามปรับตัวอยู่ใช่
เล่นกับใครยากสุด
เข้ากับใครยากสุด
เล่นกับใครเหรอ
เข้ากับใครยากสุด
เล่นกับเพิร์ธเล่นกับภูเวนยาต ใช่เพราะว่าเราต้องจริงจังไงมันขำ
ทำไมอ่ะ
เขาต้องจริงจัง
ใช่ใช่ใช่มันขำ
อ่ะแล้วคุณเบิร์ดกับคุณวินเขาไม่จริงจังหรือว่า
เขาจริงจังเขาในแบบเขาตั้งใจทำงานมากแต่ว่าคือนอกจอมันจะแบบว่าเพิ่งเล่นเพิ่งคุยกันอะไรเงี้ย เออใช่แล้วก็อยู่ดีๆเข้าบทบาทว่า
ก็5 4 3 2มาก็คือเป็นสวมบทเลยไม่ได้เล่น
เออ ถ้าสื่อสารว่า ใช่ ใช่ใช่
เพราะ character ในตัวละครมันไม่ค่อยเหมือนไงเพราะแบบ
มันต่างกันนะเหรอลูก
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เล่นมาก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันเหรอ
ใช่ไม่ทราบอะไรเลย
มันต่างจากโค้ชเยอะไหมลูก
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่เราเล่นอยู่ใช่ไหมลูก
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเล่นเรื่องนี้หรือเปล่า
ผมอยากไปถามพี่ฝนจังเลยอ่ะ
แต่คิดว่ามันไกลตัวไหมมันคิดว่าไกลตัวไหมกับบทนี้
พี่ฝนที่
ก็ไม่ทราบเหมือนกันที่จริงก็รู้สึกว่าไกลเหมือนกัน ไกลบ้านเหมือนกันต้องไปถ่ายใช่
อ๋อ ถ่ายไกลบ้านจ้ะ
ใช่ไกลบ้านเหมือนกัน
ผู้พุ่งกับเขาว่าไงบ้าง
พุ่งกับบอกว่า
พี่ฝน
พี่ฝน
ใช่บอกว่า
บอกว่าเราต้องเพิ่มเติมอะไร
ก็เพิ่มเติมความหล่อนิดนึงใช่เพราะว่าต้องไปสู้กับคนชายที่เหลือ
เออ
ใช่
ซึ่งอันนี้
ซึ่งจริงๆเราหล่ออยู่แล้วมันก็ต้องเพิ่มอีกเหรอ
ใช่ก็ใช่ใช่เอาให้ตายกันไปเลยหล่อตายไปเลย
ไม่คือเพราะว่าอย่างมันต้องแบบว่าสู้กับใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
สู้กับตัวเอง ใช่สู้กับตัวเองดีที่สุด
หรือต้องสู้กับรุ่นใหญ่วิน บอส โตแล้ว
ไม่ต้องสู้สู้กับตัวเองดีที่สุดใช่ สู้กับตัวเอง
เขาเป็นอะไรอ่ะลูกเขาเป็นของตัวเองเลยที่เป็นห่วง
ก็พี่เดี๋ยวผมจะโดนปรับอีกนะ
อ๋อ
200,000 นะ
อีกเหรอ
ฮะ
อีกเหรอ
200,000 นะ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะโดนปรับไม่เอากลัวไม่อยาก
อีกเหรอ
spoil เรื่องนี้เขาโหด
อ๋อ
เพราะเรื่องถามเรื่องอื่นนะ
เอาเรื่องเลยเหรอ
เอาเรื่องอื่นเลย
ไม่ฟังก็เลยเหรอ
เขาฝากติดตาม
อ่ะ
ปลายปีหน้า
ฝากติดตามด้วยฝากติดตามอาทิตย์หน้า
ปลายปีหน้า
อาทิตย์หน้า
พูดเลย
แป๊บนึงอาทิตย์หน้าได้ดูแล้วเหรอ
ปลาย
อาทิตย์
2%
ปีหน้า
2% ได้ดูแล้ว
เนี่ยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวก็ได้ดูแหละเขาประกาศมาผมก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยหรอกรู้จริงๆ เออ
แต่ดูเราได้เป็นสายขานะ
ใช่ใช่ใช่ก็อยากรู้ก็เดี๋ยวถามใหม่
อ่ะล่าสุดโหแฟนแบบกระหน่ำโหวตกันเลยเต็มที่เป็นไงบ้างคะ
ครับผม อ๋อใช่ใช่ใช่ก็เดือดเหมือนกันใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็เขาบ่นกัน
ได้เห็นไหมคะ
เห็นที่จริงก็เห็นทุกอย่างแหละเพราะว่าที่จริงรางวัลทุกรางวัลผมให้คุณค่ากับรางวัลวันนั้นเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการเสนอชื่อเข้าชิงหรือว่าการที่ได้รับรางวัลเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ารางวัลนี้เนี่ยผมจับตามองเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นที่พูดถึงมากเลยใน Twitter อะไรเงี้ยแล้วก็ดูทุกวันสนุกดี
อันนี้แสดงว่าคนก็คาดหวังเหมือนกันสำหรับ ที่ให้แฟนๆช่วยแบบระดมกันโหวตเลย
ใช่ใช่ใช่ก็ใช่ก็คือผมมองว่าสำหรับผมนะมุมมองของผมนะมันผมเห็นแหละว่ามันมีดราม่าแต่ว่า ผมคิดว่า point หลักจุดประสงค์ของ TikTok Award ที่เขาจัดขึ้นมาอยากให้เราสร้างสรรค์แล้วก็อยากให้เรามีสีสันในแบบว่าไม่ว่าจะเป็นด้อมไหนก็ตามใช่แต่ว่านอกเหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่เราเข้าใจตรงกันมันเป็นพื้นฐานแหละว่า
ตามกติกา
ใช่ว่าต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันแหละใช่มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วที่ทุกคนต้องรู้อะไร
เพราะจริงๆคนที่เสนอชื่อทั้งหมดก็คือแบบเขาก็มีความ create
ใช่ใช่ก็แต่ละคนคือแบบ คือ famous กันทุกคนเลยใช่ครับที่ใครใครชนะคือสมเกียรติสมฐานะสมวงอยู่แล้ว
เออ
อย่างเมื่อกี้ที่
ก็คือแค่ได้เข้าชิงก็ดีใจแล้ว
ใช่ใช่แค่ได้เข้าชิงก็ดีใจแล้ว แล้วก็เห็นกำลังใจจากแบบว่าหลายคนเลยหลายด้อมเลยครับใช่ก็ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไม่งั้นถ้าพี่ถามเนี่ยในฐานะเราเข้าชิงเราอยากจะโปรโมทยังไงให้เขามาโหวตเรา
โปรโมทอ่ะ
โปรโมทตัวเองไงว่ามาโหวตเราเลยว่าต้องยังไง
หมายถึงพี่ถามว่าอะไรนะ
ดูเนาะ
ไม่คือผมอ่ะผมก็เห็นว่ามีดราม่าผมก็ไม่อยากจะพูดแบบว่า
ไม่ใช่ไม่ได้ไปถึงเรื่องมาก
ผมไม่อยากจะพูด คือผมก็ได้บทเรียนไปแล้วว่าพูดจาแบบว่าถ้าเราไม่คิดเนี่ย เราจะไปพูดจาแบบว่าทำร้ายจิตใจใคร ไม่อยากพูดจาทำร้ายจิตใจก็ต้องคิดนิดนึงไง
อ๋อก็ระวังตัวตัวเองนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พี่ถามว่าอะไรนะ ใช่ใช่ก็คือที่ผมบอกแหละในสิ่งอื่นใดก็คือต้องอยู่ในกรอบที่เราเคารพซึ่งกันและกัน
พอดี
แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันใช่ครับผม
เคารพกฎกติกา
แปลว่าจริงๆโค้ชเองก็คือแบบได้เห็นข้อความก็ไม่สบายใจเหมือนกัน
อะไรนะครับ
ได้เห็นข้อความที่แบบ
ความดราม่า
แบบ
ก็ผมเชื่อว่าแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นของใครก็แล้วแต่สองฝ่ายนะผมว่าส่วนใหญ่นะไม่ใช่ส่วนน้อยนะส่วนใหญ่ก็เป็นแฟนคลับที่น่ารักอยู่แล้ว แล้วก็โหวตกันอย่างสนุกสนานอยู่แล้ว ไม่ได้แบบว่าอะไรขนาดนั้นใช่ก็จะมีบางกลุ่มที่อาจจะพูดจาไม่เหมาะสมบ้างก็ขอโทษขอโพยกัน แล้วก็แข่งขันต่อใช่
ก็คืออยากให้รักกันไว้
ใช่แต่จริงๆก็จริงๆอย่างที่พี่ฟอสบอกแหละ การแข่งขันมีแพ้มีชนะ แต่ว่าผมก็จะแพ้ไม่ได้เนาะ ก็ต้องสู้นิดนึงหลังจบเกมแล้วก็ยังเป็นแบบมิตรภาพที่ดีต่อกันใช่
รู้จักกันพี่น้องกัน
ก็คือพี่น้ำปิงนั่นแหละก็คือน่ารักพี่เขาน่ารักอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสักวันหนึ่งก็ มีโอกาสร่วมงานด้วยกัน
ก็คือผมก็อยากให้รักกันเพราะว่ามันก็แค่เป็นการที่
ใช่ที่จริงมันก็คือวงการเดียวกัน แล้วก็วงการแบบแคบๆก็คือแบบว่าวงการซีรีส์วายเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ผมก็เชื่อว่าคือมันไม่ได้ไปกำหนดหรอกว่าแฟนคลับผมไม่ได้ดูซีรีส์ของพี่เขาแฟนคลับพี่เขาไม่ได้ดูซีรีส์ที่ผมว่ามันค้ากันอยู่อะไรเงี้ยเขาก็ดูซีผลงานของผมของพี่เขาบ้างค้ากัน
เข้าใจ มันแค่เป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่ทำให้เป็นดราม่า
ใช่ที่จริง ที่จริงอยากให้โฟกัสความสนุกสนานมากกว่าดราม่าอะไร
เพราะอย่างจริงๆเจอกันหลังบ้านหรือเจอกันตอนหลังเวทีก็รู้จัก
ไม่ได้มี
ใช่รู้จักกันเป็นแบบว่าพี่น้องกันปกติครับ
กัน
เราเคยเจอพี่เขาไหม
อาจจะ น่าจะเคยเจอนะน่าจะเคยเจอนะแต่ว่าพี่เก่งเคยทำงานด้วยกันแบบ
อ่าอ่า อ่า
ไลฟ์ด้วยกัน น่ารักน่ารัก
เพราะจริงๆเราหลังเบื้องหลังวงการคือทุกคนก็รักกันรู้จักกันเดินชนกัน
ใช่ก็คือ พวกผมก็แบบเป็นไม่ได้มีอะไรต่อกันอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปแบบดราม่าอะไรกัน
เข้าใจ เพราะว่าคนที่รักเขาก็เชียร์เราเต็มที่
อะไรนะครับ
คนที่รักคนที่รักเขาก็อยาก
คนที่รักอะคนที่รัก
คนที่รัก
เชียร์
คนที่รักเราก็เชียร์
คนที่รักใครเขาก็อยากเชียร์คนนั้นใช่ไหม
คนที่รักผม
อ๋อใช่ครับแล้วผมก็รักพี่น้ำปิงด้วยนะ
เออ
รักจากใจ
อ่ะเราก็เชียร์หมดเนาะคนที่เขา
เชียร์หมดเชียร์หมดเชียร์หมดใช่ก็แข่งขันให้มันเป็นเรื่องสนุกเป็นกีฬาใช่
เออ สนุกดีกว่าเนาะ
เออ
ใช่น่ารักน่ารัก
อ่ะก็รอดูเพราะเดี๋ยวเขาก็จะประกาศแล้วเนาะประมาณอาทิตย์หน้าป่ะ
อะไรนะครับ
เออเนาะมีอ่ะ
ใช่ใช่
อีก4 วันมั้ง4-5 วันเพราะว่าผมติดตามติดดูอยู่เลย
เออ เอ อเดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
ตอนนี้ ก็สูสีกันเลยครับผม
โอเคเดี๋ยวเราก็รอลุ้นนะโอเคค่ะขอบคุณ
ครับผม
โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผม